สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาที่แอปนี้อีกรอบนึงนะคะสำหรับ EarnBay เป็นแอปที่สะสมเหรียญถอนเงินเข้า True Money Wallet การสะสมเหรียญของแอปนี้ก็คือการเล่นเกมต่างๆพวกนี้หรือการทำกิจกรรมที่เขากำหนดแบบนี้มาเนี่ย วันนี้จะ ถอนให้ดูนะคะว่าการถอนเงินของแอปมันถอนยังไง ส่วนถามว่าแอปนี้จ่ายจริงไหมแอปนี้จ่ายจริง เห็นมีหลายคนคอมเมนต์มาว่าแอปนี้เขาจ่ายจริง บางคนบอกว่าถอนได้แค่10 บาทเท่านั้น ยอดอื่นๆ รอนานแล้วไม่เข้า เดี๋ยวจะถอนให้ดูนะคะว่ามันได้ไหม ส่วนใครที่ยังข้องใจก็ ดูคลิปนี้ให้จบ หรือถ้าวันนี้ถอนไปแล้วยอดเงินยังไม่เข้าก็กดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ในคลิปถัดไป ส่วนหน้าตาของ EarnBay จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือหน้าตาของแอป การหาคะแนนอย่างที่บอกก็คือเล่นเกมพวกนี้ ก็ไม่พูดถึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะสอนแค่การถอนเงินเท่านั้น ใครที่อยากเล่นก็กดได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิปนะคะ อธิบายคร่าวๆไปแล้วก็มาถอนเงินกันดีกว่า การถอนเงินจะอยู่ตรงนี้กระเป๋าสตางค์ ถ้าอันไหนที่มันถอนได้เนี่ยเขาจะขึ้นแบบนี้ อันเนี้ยมันยังถอนไม่ได้ยังทำงานไม่เสร็จ เดี๋ยวจะถอนอยู่ที่100 บาทนะคะ เพราะว่าของนุชมีอยู่ที่182 บาท การถอนเงินก็คือตรงนี้ กดเข้าไป พอเรากดเข้ามาเสร็จเขาจะมีข้อแม้หรือมี เงื่อนไข อันนี้คือแนะนำเพื่อนอย่างน้อย 20 คน แต่ว่าตอนนี้ของมีเพื่อน 28 คนก็ถอนได้ ขั้นตอนถัดไปก็กดที่ถอนเงินสด พอเรากดที่ถอนเงินสดเสร็จ เขาให้ใส่ตรงนี้ ใส่ชื่อ ใส่นามสกุล แล้วก็ใส่เบอร์ True Money Wallet นะคะ อันนี้ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนเคล็ดลับในการถอนของเขาจะอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่าการถอน สูงสุด 3 วันต่อรายการ แล้วก็จะถูกเคลียร์ภายใน 1-3 วัน ใส่เสร็จแล้วกดที่คำว่าส่ง เดี๋ยวยืนยัน เดี๋ยวดูบันทึกการถอน นี่ค่ะ สถานะคือกำลังดำเนินการ อันนี้คือการถอนเงินของแอปจะเป็นแบบนี้ การถอนเงินของแอปก็ประมาณนี้นะคะ หลังจากนี้เราก็รอเงินเข้า เนี่ย ใครอยากเล่นเกม เล่นได้ เกมนี้เล่นสนุก เล่นเพลินๆ ไม่ต้องซีเรียส ก็ 10 บาทเอง ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาท ก็ลองดูแล้วกัน ใครชอบก็ กดได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิปนะคะ ใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปได้ ส่วนยอดเงินอย่างที่บอกนะคะว่าถ้ามียอดเงินเข้าเดี๋ยวแปะไว้ให้ด้านข้าง แต่ถ้าไม่มีรอการอัปเดตในคลิปถัดไป คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ